โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับช่อง Master W ครับ วันนี้จะมานะครับ สอนตั้งค่ายิงหัวนะครับ แล้วเป็นการสอนวางเป้าต่างๆของปืน M1887 นะครับ ก็เราจะสอนเฉพาะ M1887 นะครับ แบบทุกคนไม่ต้องปรับ DPI นะครับ ก็คือแบบว่าทุกคนแบบถ้าทุกคนดูคลิปนี้จบนะครับ รับรองว่า M1887 ท่านผู้ชมนะครับ จะลากหัวง่ายมากเลยครับ แล้วถ้าทุกคนฝึกยิงนะครับ ยังไงก็ติดหัวยิ่งกว่าโปรอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ให้ถึง 2,200 sub ด้วยนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าในเกมกันนะครับ ก็สำหรับการตั้งค่าในเกมนะครับ ทุกคนก็มองรอบนะครับ ให้ปรับประมาณ 100นะครับ นี่ครับทุกคนก็ อันนี้เหมาะสมที่สุดนะครับ ใครที่ไม่ปรับ DPI นะครับ ให้ปรับ100ไปเลยนะครับ การมองรอบนะครับ ส่วนกล้อง red dot นะครับ ให้ปรับประมาณ 80เลยนะครับ แล้วก็ scope คูณ2นะครับ ปรับประมาณ70นะครับทุกคน ประมาณนี้นะ แล้วก็ scope คูณ4นะครับ ให้ปรับประมาณ 75 นะครับทุกคน ประมาณนี้ แล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับทุกคน ลำกล้อง sniper นะครับ ปรับประมาณ 0 เลยก็ได้นะครับ ใครที่เล่น DPI เร็วนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ประมาณ 40 หรือ 50 นะครับ 45 พอนะครับทุกคน ก็สำหรับมุมมองอิสระนะครับ ใครที่ไม่เล่นนะครับ ก็ แนะนำนะครับ ทุกคนให้ปรับ0ไปเลยนะครับ ใครที่ไม่เล่นนะครับ ส่วนคนที่เล่นนะครับ ก็ให้ปรับประมาณ 70 เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการตั้งค่าและการตอบสนองนะครับ ต่อไปนะครับ การควบคุมของเรานะครับนี่ครับ การควบคุมนะครับ ทุกคนก็ การควบคุมของเราช่วยเล็งก็เปิดปกตินะครับ ปุ่มยิงซ้ายนะครับ แสดงตลอดนะครับ เปลี่ยนอาวุธก็ให้เปิดนะครับ reload ก็ reload ด่วนให้เปิดนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็โหมดวิ่งนะครับ ก็ให้ทั่วไปเลยนะครับ เทคนิคลับก็เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ kill feed ก็แบบเดิมนะครับ สารลักษณ์ความเสียหายก็แบบเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปืนก็ให้เปิดนะครับ เอฟเฟกของเราอ่ะไม่แสดงเลือดนะครับ แล้วก็อันนี้ครับมุมมองอิสระให้เปิดนะครับ มีประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่าปุ่มนะครับ ปุ่มนะครับนี่คือปุ่มยิงขวาของผมนะครับ ปรับประมาณ 67 นะครับ แล้วก็นี่คือปุ่มสับปืนธรรมดาของผมนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมเล่นแบบนี้นะครับ จะปรับตามใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ปุ่มสับปืนแล้วก็ปุ่มนั่ง นะครับ แล้วก็นี่คือปุ่มยิงซ้ายนะครับ แล้วนี่คือปุ่มแบบ ice wall นะครับ ทุกคน นี่แล้วก็ ตรงนี้ครับเป็นปุ่มแบบว่าปุ่ม ice wall ของผมนะปรับ100เลยนะครับ ส่วนอันนี้คือปุ่มแบบปุ่มกระโดดของผมนะครับ อยู่บนขวานะครับ นี่นะครับทุกคนปุ่มกระโดดของผมนะครับ ผมเล่น4นิ้วนะครับ ใช้ ice wall อยู่บนแล้วก็ ปุ่มนั่งปุ่มกระโดดอยู่บนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะปรับตามก็ปรับได้เลยนะครับสำหรับปุ่มยิงของผมนะครับ ก็ต่อไปนะครับเป็นการแสดงผลกราฟิกนะครับ ก็มาดูกราฟิกของเรากันนะครับ ทุกคน สำหรับการแสดงผลกราฟิกนะครับนี่ครับก่อนอื่นนะครับ การเก็บของก็ให้เปิดเป็นเร็วนะครับ แล้วก็การแสดงผลกราฟิกนะครับ ก็สำหรับเครื่องใครที่เล่นภาพสูงได้นะครับ ก็ให้ปรับเป็นอันนี้นะครับ ปรับขั้นสูงให้หมดเลยนะครับ เปิดให้สุดเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบว่าปรับขั้นสูงไม่ได้นะครับ หรือว่าเครื่อง lag นะครับ ก็ให้ลดลงนะครับ ของผมก็ให้แนะนำให้เปิด frame rate สูงนะครับ เนี่ยครับก็มีประมาณนี้ครับทุกคนก็ไปดูการวางเป้านะครับ นี่ครับคนเปิดมายิงหัวนะครับ เข้าหัวนะครับปึ๊บลูกศรนะครับ เอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับ เป้าไว้บนซ้ายนะครับ ลากหัวง่ายมากเลยครับทุกคนเห็นไหมครับ กระโดดติดหัวเลยครับปึ๊บระยะกลางๆระยะใกล้นะครับเห็นไหมครับ ลูกซองนะครับ ก็ให้ลากแรงๆนะครับ ใช้วิธีการเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับ ลากขึ้นเหมือนตัวเจนะครับ ลากแรงๆนะครับ ทุกคน นี่ครับทุกคนลองลากดูนะครับ ก็เราจะสอนการวางเป้าแล้วก็สอนการ ยิงหัวต่างๆนะครับ ยิงแบบว่ายิงยังไงให้มันโดนนะครับ ทุกเม็ดนะครับนี่ครับทุกคนลองเป้าปุ๊บเห็นไหมครับ เอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นเหมือนตัวเจนะครับ แนะนำนะครับสำหรับมองเป้านะครับ ทุกคนเป้าเนี่ยมองให้เป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับ ก็คือว่าลากตรงไหนก็ได้นะครับ จะลากด้านซ้ายด้านขวาได้หมดนะครับ แต่ของผมนี่คือถนัดด้านลากด้านซ้ายนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ ระยะไกลๆก็ติดหัวนะครับเห็นไหมครับ ติดง่ายมากนะครับระยะกลางๆระยะใกล้นะครับ สับปืนนะครับกับปืนยิงนะครับ ใครที่แบบว่าใช้ปุ่มสับปืนด่วนไม่เป็นนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับทุกคนมันมาไว้สับปืนคู่ได้แล้วก็แบบสับปืนเร็วกว่าสับปืนธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนติดหัวง่ายมากนะครับ อันนี้เห็นไหมครับบางทีมันก็ติดเหลืองติดแดงบ้างนะครับ คือบางทีมันไม่ติดหัวนะครับ ซึ่งแบบ มันอยู่ที่ความชำนาญนะครับ ถ้าผู้ชมฝึกบ่อยๆ เล่นบ่อยๆนะครับ ยังไงก็ติดหัวแน่นอนนะครับ คือถ้าผู้ชมนะครับฝึกบ่อยๆนะครับ ลากแรงๆนะครับนี่ครับระยะใกล้ๆนะครับปึ๊บเห็นไหมครับปึ๊บลากขึ้นแรงๆนะครับ เห็นไหมครับ ติดหัวแดงเถือกเลยนะครับ ทุกคนก็นี่นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนก็นี่กลางวันนะครับ ผมมาอัดคลิปตอนกลางวันพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับสำหรับคลิปใหม่ที่เป็นคลิปแบบว่า สอนแบบว่าตั้งค่าต่างๆครับบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีคลิปที่เป็นแบบออกกำลังกายนะครับ ทุกคนก็รอดูเลยนะครับ เป็นคลิปที่แบบพิเศษที่สุดนะครับ แบบว่าทำข้ามปีเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็โดดยิงนะครับปึ๊บลากหัวนะครับ เอาเป้าไว้บนซ้ายนะครับ ลากขึ้นเลยครับ ติดแดงเถื่อนแน่นอนนะครับ ระยะใกล้ระยะกลางนะครับ ติดหมดแน่นอนนะครับ คือแบบว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับ ฝึกบ่อยๆยังไงก็ติดหัวแน่นอนนะครับ ลากนะครับ แค่ฝึกลากนะครับ ลากให้ชินมือนะครับ ปุ่มยิงกับการตั้งค่านะครับ มีส่วนในการยิงหัวนะครับ ส่วน DPI ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ ยังไงก็ติดหัวนะครับ ทุกคนดูนะครับ เห็นไหมครับทุกคนปึ๊บเนี่ยครับ ว่าเราจะมาสอนเฉพาะแบบว่าไม่ปรับ DPI นะครับสำหรับปืนลูกซองนะครับ แพทใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ติดหัวง่ายไหมครับ ทุกคนง่ายมากเลยครับปึ๊บถ้าเป็นระยะใกล้ๆมันก็จะติดยากหน่อยครับ แต่แนะนำให้ลากแรงๆนะครับ ระยะใกล้ คือถ้าทุกคนลากแรงเกินไปมันจะเลยหัวนะครับ เห็นไหมครับปึ๊บเห็นไหมแดงเถือกเลยนะครับ 3-4 เมตรติดเลยครับ ติดหัวง่ายมากเลยครับ ทุกคน นี่ครับเห็นไหม คือแบบว่าระยะกูบระยะจางนะเอ้ยไม่ใช่ระยะจูบระยะกลางนะครับ โอ้โห พูดอะไรไม่รู้เรื่อง โอเคนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ
Chase the cheese like I'm that mouse. I don't need a bitch for a rebound. Bounce back quick, now I'm recharged. Said let's go like I'm reborn. I said, ooh, baby, I got that energy. I said, ooh, baby, don't take my energy, no. Ignorance is bliss. Poppin' blues, I'm lit. One hell of a trip. Hey, we just wanna live. 1, 2, I'ma count it up. 9.5, let's round it up. She a 10, 10, that's account's luck now. Smack that snack, yeah. I'm tryna fuck like, ooh, charge me up like Cardi. Motivated kid like he dodged being tardy. I'll be on my way, don't expect a call back. Seasonal change, I won't fall for all that. But, by the way, I can let her hoe get him away. Go, go, tell him, And my back smell like piss case, no bitch chase, had a cheese, chase the cheese like I'm that mouse. I don't need a bitch for a rebound. Bounce back quick, now I'm recharged. Said let's go like I'm reborn.